ครับสำบายดีเช้าวันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมโอ้มันนี่เงินเดือนออกได้ไหมเงินเดือนผู้เฒ่าไหม เออตื่นเช้าก็สีข้าวสีน้ำเออย่างเลาะเบิ้ง ก็ ตื่นดีอยู่บ้านปุ๋ยเมื่อวานนี้ ครับจากนั้นก็จิไปให้อาหารปลา ให้อาหารปลาแล้วก็จิไปเลาะเบิ้ง หัวเบิ้งสวนไปสะเลาะ โอ้กิจวัตรประจำวัน สี่โมงกว่าๆก็จังสิขึ้นไปบ้านสวนวัชรพล ทำงานอยู่พุ่น นะครับ นี่คือวิถีชีวิต การดำเนินชีวิตประจำวัน ของ เกษตรกรเฮา นะครับ ของเกษตรกร สิเสกมือมะพร้าว ต้นมะพร้าวเอองาแห้งก็เริ่มมีแล้ว อ่า กำลังออกจันแซวสะอยู่ นะครับ นี่ก็จะให้อาหารปลา หรือการให้อาหารทางนอกก่อน มาเด้อมาเด้อมากินอาหารเด้อ ได้เวลาแล้วเด้อ โอ้ปลาตะเพียนใหญ่แล้ว ปลาตะเพียนเริ่มใหญ่แล้ว ซ้ำเขาขายตัวละสี่สิบบาท อืม มีทุกสายพันธุ์ปลาคนละปลาดุกก็ได้ ครับ มาเด้อมาเด้อ บ่ต้องจะอายเด้อ ปลาตะเพียนซุมนี้มันเป็นปลาที่ ขยายพันธุ์เองแพร่เอง เพราะว่า บ่ได้ซื้อมาปล่อยเด้อ โดยส่วนมากสิเลี้ยงในกระสัง นะครับ นี่มันหลักเนาะที่ดี ครับ เออ อืม เอองูก็ได้เลยเจ้าไปอยู่หยัง มันจะมากัดคนเด้อ บ่อยากว่ามีงู บ่เห็นหงแล้ว อ๋อ กินกิน กินกิน อืม ต้องให้อาหารนั่นตัวการเลี้ยงปลา ว่ามันเลี้ยงถิ่มถิ่มข่วงข่วงเด้ คิดพ่อจังให้อาหารว่าได้มันก็คล้องกินคือคนเนี่ย เลี้ยงไปเป็นสั้นละ การให้อาหารปลา ตัวใหญ่พ่อขาย แต่ท่านนี้มีเวลา ครับ ยังไม่มีเวลา ค่าเบียกค่างานอยู่ กินหน่อยกิน กินกินกิน เลี้ยงปลา คั่วอาหาร อยากยังให้ได้กินเบิด นะครับ ว่าจำเป็นจะให้ได้ซื้อเขา ฮะกินหรอมะอืม เป็ดก็กินน้ำกันกับปลา เป็ดมันฟักไข่ก็เลยบ่ได้ขัง เป็ดฟักไข่ก็เลยไม่ได้ขัง เออสิได้มาพับ กระสังเนาะเปลี่ยนกระสังอยู่เรื่อยเด้ นะครับ เปลี่ยนกระสังปลาอยู่เรื่อย โอ้ ปิดปิดปิด กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กิน เออ กุ๊กกุ๊กกุ๊กมันก็กินไปรอบนึงแล้วเนาะ มันก็กินไปรอบนึงแล้ว โอ้ย แต่เรื่องแต่เว้นเมียดิเศร้าเสียเขาแต่เศร้า อืม ของเป็ดไป เออ บ่ได้ บ่ได้เอาใหม่มาแง่ มะพร้าว ซึ่งก็โอเคอยู่ เออ มะพร้าวซุ่มถือผลเนี่ยก็โอเคดี เดี๋ยวมาตัดแต่งกิ่งออกตัวนี้พี่น้องนี่เขาดึงสิมันก็ออกรถดอกงาแห้งมัน นะครับ งาแห้งมันแห้งแต่คนจะเอาออกเลยดิ ครับ นี่รอบนี้ก็ถือว่าไข่อยู่ เพราะว่ามันมันจะเป็น <coughs> เป็นตลอดปี เออ โอ้โอ้ป่วยเปดีไว้ ครับ กำกับดูแล ซึ่งมันกำลัง ได้รับหมากรับผล แต่ว่ามันก็ท่านได้พ่อจำนายใจแจกหรอกเพราะว่ามัน เหลียวเบิ่งมันอ่อนๆอยู่นี่นะครับ นี่ลองให้มันเขียวพุ่นละพอน้ำหอมตัวนี้ นี่มันยังมีขอบสีเหลืองอยู่ ครับ ยังมีขอบสีเหลืองอยู่ ต้องตรวจเช็คเบิ่งซุมื้อเด้พี่น้อง เออคืออยากให้มันได้รับแสง ครับให้มันได้รับแสง ไม่สิแหละคนบ่ได้เบิ่งมัน มันก็แหย่กันในทางพุ่นละ เป็นตับอยู่นี่ เอออ่ะ หยอกกันนี่เนาะแมวสองตัวนี่ก็ได้ อืม เออ มะม่วงสามฤดูโชคกันนั่นน้อยดี นะครับ ผมสิรอเบิ่งทุกต้นเลยพี่น้องมะพร้าว ผมไม่ได้รับหมากรับผล อืมพุ่นแม่งข้ามดวงจอกิน เราไม่ได้ขึ้นไปเบิ่ง <laughs> ก็ว่าไปนั่ง พวกจอบร้อยเนี่ยบ่ธรรมดาเนาะ ไอ้พวกจอบร้อย คือว่ารุ่นนี้ งามดีอยู่เผา รุ่นนี้ น่าจะได้ขึ้นขีด เอ่อเพราะว่าบางครั้ง จันหรือว่า จันหรือว่าทลาย มันออกมามันที่ หุ่มมันจะบ่เสียกเลยนะครับ เกสรมันสิบ่บานนะเกสรมันสิบ่ได้ผสมพันธุ์ไง เออสายสายไม่สิเอาบันไดขึ้น แบบนี้ต้องตีเอาเด้มันหยะจังปังบานเพอเวอร์พี่เป้ ว่ามาเลี้ยงตั้งสิได้ผสมเกสรได้ไง ถ้ารับข้าวน้ำหอม นะครับ คันมันบ่ได้ผสมมันก็บ่ใครตรงเลย บ่แบบภาษาอีสานมันมันสิบ่ใครตรง นะครับ เออลูกเชอรี่ก็เริ่ม เริ่มออกมาออกผลแล้ว เป็นรุ่นๆคือกันนั่นก็ได้ ครับ มันไปย่างเลาะเบิ่ง แต่ละเสาเป็นสั่นละ ให้อาหารปลา อาหารไก่แล้ว ก็คือต้องเบิ่งมาแย่ง เออเออมันก็ต้องดึงลงมา เพื่อที่ให้แสงที่อยู่บนได้รับแสง ได้รับแสงแดดนะครับ ลูกว่าหน่วยมันจังสิตรงดี มันสิบ่ขู่บ่ห่วง นะครับเพื่อให้มันได้รับแสงแดด ครับที่ก็ ที่ก็ต้องได้ เอาออกเด้ นะครับเพื่อเพื่อให้ดอก เพื่อให้ เอียงของให้มันบาน นะครับเพื่อไว้ให้ลูกมันสิได้รับแสง หน่วยมันน่ะสิได้รับแสง ได้ผสมได้ถนัดทุกแมลงต่างมานะครับแสงละประมาณสามสิบหน่วย นะครับ ให้ดอกมันเป็นหน้าฝนอันนี้กินบ่ได้เด้อนี่ เพราะว่ามันยังพอกินท่านพอกินแต่ว่าต้นนี้กะทิหอมดี นะครับ มะพร้าวกะทิ เจ็ดสองสามเดือนก็โอเค นะครับเบื้องดีอยู่ดอก เป็นปุ่มเป็นเปา ดกอีกตั้งหาก บ่ดกนั่นเด้อเนาะ ครับ แต่ละแซงนี่มันบ่หน่อยนี่พี่น้องห้าสิบก็หน่วยพี่ แต่ว่า รุ่นกันว่ามันสิจับเบิดบ่ซั่น นะครับเออจับบังเขาจับบังเขาเวียงเอาแต่ซุปมาจับ นะครับ เออแต่ละแซง อันนี้เพื่อผลผลงาน และก็สิทำให้เฮาภาคภูมิใจ ที่เฮา เอ่อปลูกไว้ช่วงโควิดเข้ามา พี่น้อง สองพันยี่สิบสองพันสิบเก้ายี่สิบ นะครับปลูกไว้มันก็เป็นไว้แล้ว ได้กินแล้ว ได้ขายแล้ว นะครับ เอาพ่อพ่อกับพี่น้องเช้านี้ก็ <laughs> มีบ่บ่หลายย้ายห้างไปได้ดอกมีภารกิจไปหลายหม่อง นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ นะครับติดติดตามช่อง YouTube ของผมฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งการแจ้งเตือนแต่ที่แน่ก็อย่าลืมกดติดตาม นะครับให้มันครบล้านวิวเร็วๆ สำบายดีเช้ามื้อนี้สวัสดีครับ